ถ้าใส่ลุ่มล่ามเนี่ยมันจะทำให้เราไม่รู้สึกคล่องตัว
ครับ
เราต้องรัดไว้หมดอีกอย่างมันเหี่ยวด้วยผมก็ต้องรัด <laughs> ถ้าไม่รัดเนี่ยมัน
ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เป็น
จะหล่น
เป็นเอกลักษ
สไตล์
ครับ
ณ์
ของพี่
นี่ไง
ของ
นะครับ
ครับ
นี่คือเรื่องการแต่งตัวนะการแต่งกายของ
แต่ อ๋อ บางคนใครก็
เป็นรายละเอียดที่พวกผมเนี่ยเก็บมานานมาก
ครับ
ท่าทาง
เนี่ย
การแต่งตัว
โอ้ดีใจมากดีใจมาก
และอีกอย่างก็คือว่าพี่บุญเกิดเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามนุษยสัมพันธ์ดีมาก
โอ้ดีใจมาก
แล้วเป็นคนที่รู้สึกเจอที่ไหนก็อารมณ์ดี
ก็พี่บุญเกิดเป็น entertainer โดยสายเลือดนะครับ
เหมือนเป็นคนที่ไม่มีความเครียดอะไรเลยไปเจอที่ไหนก็สนุกสนาน
เนี่ยทำไมพี่ถึงรักดนตรีเพราะว่า เวลารักการที่พี่รักดนตรีนะเพราะว่า สมมติว่าพี่เล่นดนตรีเนี่ยนะพี่จะมีบางทีแขกคืนหนึ่งประมาณ10
ครับ
ชาติหน้าเวที
ครับ
ครับ
แล้วพี่เล่นเพลงหนึ่งอย่างเช่น Lucky Stand by Me หรือเพลงอะไร
ครับครับ
แล้วเราเห็นแขกที่มาจากต่างชาติกันเนี่ย มาเต้นกันโดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อนอย่างคุณยุทธคุณมอร์แกนไม่รู้จักกันมาก่อนนี่มากอดกันมาเต้นระบำกัน
ครับ
คือเราถือว่าดนตรีเป็นภาษาสากล
เพราะ ถูกต้องเพราะฉะนั้นผมถึงรักมันไงว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คนรักกัน
ครับครับ
ดนตรีไม่มีพิษมีภัยดนตรีไม่ใช่อาวุธ
ครับ ครับ
ผมถึงบอกโอ้นี่แหละคือเสน่ห์ของดนตรีครับ
สุดท้ายนี้อยากให้พี่บุญเกิดฝากถึงน้องๆหรือคนที่ชื่นชอบเรื่องของดนตรี
ครับ
เรื่องของการมาเที่ยวการพักผ่อนแบบนี้หน่อยว่าเราควรจะใช้ชีวิตยังไงสำหรับคนเป็นนักดนตรีหรือคนที่มาเที่ยวอะไรเงี้ย
ครับ
เชิญครับ
ขอบคุณมากสำหรับเอาคนที่มาเที่ยวก่อนดีกว่านะ
ครับ
คนที่มาเที่ยวพี่ก็อยากให้แบบว่า ต้องทำงานทำการที่เรา มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ
ครับ
ให้
ลุล่วง
รุ่งไปด้วยดีก่อน
ครับ
ครับแล้วค่อยเที่ยว นะครับ <laughs> ไม่ใช่เที่ยวก่อนแล้วก็ไปทำงาน
ครับ
แล้วก็สมัยก่อนพี่เป็นเด็กๆนี่ต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนนะ แล้วค่อยไปวิ่งเล่น
ใช่ครับรับผิดชอบ
ไม่ใช่ไปต้องทำงานให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยไปสนุก
ครับ
นะครับเราจะทำเที่ยวได้แต่ต้องให้งานหลักเราเสร็จก่อน
ครับ ครับ
ครับแล้วก็จะดื่มจะอะไรเนี่ยก็ให้มี limit
ครับ
นะครับรถกับลากลับบ้านจะได้ปลอดภัยว่าเราต้องเที่ยวอย่างมีสติคือต้องมีสติ
ครับ ใช่ครับ
ผมมีอีกสองคำผมได้จาก ท่านนี้ผมเคารพท่านหนึ่งเป็นไอดอลผมเหมือนกัน
ครับ
คุณสมบัติเมธานี
โอ้ดารา
ดาราโอ้โห อภิมหาอมตะนิรันดร์กาลท่านบอกว่าคนเราต้องมีหนึ่งสติ
ครับ ครับ
สองขันติ
ครับ
ถ้ามีถูกต้องครับมีสตินี่แสดงว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องมีสติเรารู้คิดเลยครับขันติคือมีความอดกลั้น
รู้คิดอะไร
ครับ
อดทนอดกลั้น
เราต้องยับยั้งชั่งใจบางทีเราต้องรู้ว่าถูกหรือผิด
ครับ อืม สำหรับคนที่เป็นนักดนตรี
คนที่เป็นนักดนตรีเนี่ย ขอให้ทุกคนนะเล่นดนตรี ออกมาจากหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นแนวไหนดนตรีดีทุกแนวครับเชื่อพี่ไม่ว่าจะเป็น ลูกทุ่ง
สตริงหมอลำ
สตริงหมอลำฮิปฮอปร็อกทุกอย่างดนตรีดีหมดทุกอย่างดีหมด
ร็อกแจ๊สบลู ครับ
ขอให้เล่นดนตรีจากใจแล้วก็เล่นดนตรีเพื่อความสุข
ครับ
แล้วขออย่างนี้ว่าอย่าใช้ยาเสพติดวิ่ง
ครับ
เล่นดนตรีจากใจ เพราะเราจะให้สิ่งนี้จากใจผู้เล่นไปถึงผู้ที่ได้รับแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ พี่ได้รับทุกวันนี้ ว่า
คือ
มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์เหลือเกินว่าเป็นความสุขที่
ครับ
ซื้อไม่ได้ด้วยเงิน
ครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้พี่บุญเกิดอยู่ที่กรุงเทพ
ตอนนี้อยู่กรุงเทพครับเพราะว่า อยากไป entertain แม่
จะได้แม่นะ
กับพ่อพี่ครับรู้สึกใช่ใช่ดูแลครอบครัวครับ
เอาไปดูแลครอบครัวนะครับ
แวะเวียนมาเที่ยวภูเก็ตบ้างไหมฮะ
โอ้โหแน่นอนครับ
นะครับ
ต้องมาทุกครั้งโดยเฉพาะทิมเบอฮัทนี่เหมือนแบบ
ต้องมาที่นี่
เป็น ถูกต้องครับเป็นที่ที่พี่ เหมือนที่เกิดของพี่ คุณทุกคนรู้จักพี่นะ
บุญเกิดก็ต้องทิมเบอร์
ต้องคือทิมเบอฮัท
โอ้โหนี่คือ
หลายๆคนประทับใจ
ครับ
กับลีลาท่าทางแล้วก็ เวลาที่แสดงดนตรี
ครับ
ครับ
จะทั่วจะ10-20 ปีจนถึงตอนนี้ก็ยังเห็นอยู่ในภูเก็ตเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับ
ครับ ก็ยังเล่นเพลงเก่าอย่างเงี้ยนะไม่เล่นเพลงใหม่สักทีนะ
อีกหนึ่งคำถามเลยครับ
มีคำถาม
ทำไมพี่เล่นแต่เพลงเก่า
นี่เล่นเพลงเก่าเนี่ยแหมถ้าบอกเป็นการแก้ตัวว่าแขกที่ขอมาขอเพลงเก่ามา
อ๋อ
ไม่ใช่บางทีมันก็บางทีมันก็เก่าบ้างใหม่บ้างอะไรครับเพราะนั้นก็พยายาม
ครับ เอาละครับนี่คือเรื่องราวของพี่บุญเกิดนักดนตรีครับเชิญครับเชิญ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงขออนุญาต ในนามของ เอาคุณเอเลยเจ้าของทีมพหัสนะครับแล้วก็พนักงานน้องๆทุกคนของทีมพหัสเนี่ย
ครับ ครับ
ขอขอบคุณนะครับคุณมอร์แกน
ครับ
คุณยุทธนะครับคุณกฎจาก คนภูเก็ต จากคนภูเก็ตที่ให้เกียรติมาถ่ายทำบรรยากาศในทิมเบอฮัท และค่ำคืนนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ
ขอบคุณพี่ด้วยครับ
ครับ ครับ
และนี่คือขวัญใจของผมเมื่อครั้งในอดีตปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นเช่นนั้นอยู่ผมมอบกีตาร์ให้เลยแล้วกัน
โอ้ ขอบคุณมากครับ
พี่โซโล่เลย
โอ้โหขอบคุณมากครับนี่
เอาขอ Stand by me
นั่นไม่มีเลยนี่ผมคืนนี้ได้กีตาร์แล้ว
แน่นอน
คนภูเก็ตครับ
ยกไปทีให้พี่บุญเกิดครับ